สวนทุเรียนสวยๆงามครับ กำลังติดลูก เก็บได้เก็บผลผลิตแล้ว ทุเรียนบ้านเรา ปลูกได้สวยงามครับ มารดน้ำดูแลสวนทุเรียนนะครับ วันนี้ เนาะนะครับเนาะ ปลูกยากอยู่ได้ <laughs> บ่แม่นปลูกง่ายๆ สมกับเขาขายราคาแพงอยู่ครับสำหรับทุเรียน เพราะว่าการดูแลรักษาก็ยาก กว่าจะติดหน่วยได้แต่ละหน่วย กว่าจะได้ขายแต่ละหน่วย <laughs> ครับดกดีอยู่ครับ ทุเรียนเพิ่น สวยงามครับ แต่ก็ว่าเบิดหลายอย่างอยู่นะครับเนาะ ปุ๋ยยา ฮอร์โมน เยอะแยะมากมาย นะครับ ที่จะต้องมาดูแล มาบำรุงเขา เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดี ออกสู่ท้องตลาดนะครับกำลัง หน่วยกำลังจะเริ่มโตนะครับเนาะ กำลังจะเริ่มเติบโตอีกไม่นานนะครับ รับรอง ได้ผลผลิตแน่นอน ได้เก็บได้กินได้ขายพุ่นละนะครับเนาะ <laughs> เอาคลิปนี้ฝากไว้สักนิดก่อนครับ สวัสดีครับ